ดวงตาสีแดงเหมือนลูกไฟลุกของวัวสีดำตัวใหญ่มาก เมื่อเสือผาด จอมโจรชื่อดังเจอวัวธนูของหลวงพ่อน้อย ถึงกับต้องหันหลังเผ่นอย่างเดียว พูดถึงเรื่องวัวธนู วัวธนูเป็นเครื่องรางของขลังที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนาน จนไม่สามารถสืบได้ว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไร ความจริง วิชาวัวธนูสมัยโบราณ ใช้เป็นอาวุธทำร้ายคน ภูตผีปีศาจ และไม่ใช่มีแต่วัวธนูอย่างเดียวที่เป็นรูปสัตว์ธนู มีถึง3อย่าง คือ เสือธนู วัวธนู ควายธนู วิชาทั้ง3อย่างนี้ ครูบาอาจารย์จะสอนให้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าคนที่จะเรียนเลือกเรียนเอาเสือธนู ก็จะเรียนทำวัวธนู ควายธนูไม่ได้ นับว่าเป็นอาถรรพ์ของวิชา วันนี้ จะยกเอาแต่เรื่องของวัวธนู สายวิชาทำวัวธนูที่แพร่หลายอย่างมาก จะมีสายลาวเวียงจันทร์ สายล้านนา ล้านช้าง สายเขมร มีพิธีกรรมการสร้างแบ่งเป็น3ชนิด 1. วัวทอง เป็นวัวธนูชั้นหนึ่ง สามารถสร้างขึ้นด้วยโลหะอาถรรพ์ มีตะปูตึงโลงศพ เหล็กขนันผีตายทั้งกลม งั่ง งั่งคือยาซัดทองชนิดหนึ่ง ทองแดงเถื่อน ดีบุก ทองขวานคว้า เงินปากผี ทองยอดนพศูนย์ นำมาหล่อหลอมเข้าด้วยกัน แล้วลงอักขระตามตำราที่บังคับ หรือหล่อเป็นโคถึก หรือกระทิงโทน 2. วัวขี้ผึ้ง เป็นวัวธนูชั้นสอง ท่านให้ใช้ขี้ผึ้งปิดหน้าผีตายโหง ผีตายทั้งกลม ผสมด้วยผมผีตายพราย ผมผีตายลอยน้ำ ตานกกรด ตาแล้ง ตาชะมด กำลังวัวเถลิง เผาไฟให้ไหม้ บดผงผสมกับเถ้าฟอนเจ็ดป่าช้า แล้วนำไปคลุกกับขี้ผึ้ง ปั้นเป็นรูปวัวหรือควายก็ได้ เสกด้วยอาการ 32 บางตำราเพิ่มคนเลี้ยง1คน 3. วัวไม้ไผ่ เป็นวัวธนูชั้น3ใช้ชั่วคราวในเวลาฉุกเฉิน ให้ใช้ไม้ไผ่ที่ขึ้นค่อมทางเดิน กั้นหายใจตัดด้วยนะโมตัสสะ กะทีเดียวให้ขาดจากกัน นำมาสานเป็นรูปหัววัว คล้ายเฉลียวปักหม้อยาแผนโบราณ วัวธนูที่มีเกจิอาจารย์สร้างขึ้นมาที่มีชื่อเสียงที่สุด ก็คงต้องยอมรับว่า ไม่มีวัวธนูใดจะมีชื่อเสียงเท่ากับวัวธนูของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง หลวงพ่อน้อยท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องวัวธนู และเครื่องรางของขลังอีกชนิดหนึ่งก็คือลาหูอมจันทร์ วัวธนูหลวงพ่อน้อยจะมีกรรมวิธีแตกต่างจากพิธีกรรมข้างต้นทั้งสาม ของท่านจะสร้างด้วยการนำตอกมาจากศาลเป็นรูปวัวและนำครั่งจากต้นพุทรา ที่ชี้ไปทางทิศตะวันออกมาพอกเป็นรูปวัว อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้วัวธนูของหลวงพ่อน้อยเป็นที่นิยม เพราะวัวของท่านไม่เคยทำร้ายเจ้าของหรือบริวาร มีแต่ให้คุณเพียงอย่างเดียว ผิดกับวัวที่ผสมของผีถ้าเลี้ยงไม่ดีจะถูกเล่นงานได้ ดังมีเรื่องเล่าว่า มีชายคนหนึ่งอยู่ที่ปราจีนบุรีได้รู้จักกับเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งมีเชื้อสายเขมร ชายคนนี้ไปรบเร้าให้ท่านทำวัวธนูให้ ท่านก็เตือนว่าถ้าเลี้ยงไม่ดีจะเป็นอันตราย แต่ชายคนนั้นก็ไม่ยอมตื้ออยู่จนท่านใจอ่อนทำวัวธนูให้ วัวธนูที่ท่านทำให้ทำด้วยขี้ผึ้งปิดหน้าผี และคงผสมของลงไปเหมือนข้อที่สอง เกจิท่านนั้นจะปั้นเป็นรูปวัวและรูปเด็กขี่บนหลังวัว พิธีเลี้ยงจะต้องนำหญ้ามาเลี้ยงวัวและนำข้าวมาเลี้ยงเด็กทุกวันห้ามขาด ชายคนนี้ก็ปฏิบัติมาทุกวันไม่ได้ขาด แต่มีอยู่วันหนึ่งเขาไปธุระ และคิดว่าจะกลับมาทันก่อนตะวันจะตกดิน แต่ธุระที่เขาไปทำนั้นเกิดติดพันจนทำให้กลับไม่ทันเขาเร่งรีบเร่งฝีเท้าเดินทางจนเกือบจะถึงบ้านอยู่แล้ว แต่ว่าเขากลับพบวัวดำสูงใหญ่ในตาแดงดั่งดวงไฟ มีเด็กขี่หลัง ยืนขวางทางเข้าบ้านของเขาอยู่ เด็กคนนั้นชี้หน้าเขาพร้อมตะโกนว่า มึงปล่อยให้กูอดข้าวมึงตาย พร้อมกับสั่งให้วัวฝิดให้ตาย เขาจึงหันหลังวิ่งหนีเจ้าวัวก็ไล่หลังมา พื้นสะเทือนเลื่อนลั่น เมื่อเห็นว่าจวนตัวจึงนึกถึงคำสอนของอาจารย์ว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ให้แก้อย่างไร เขาจึงหยิบกิ่งไม้ขึ้นมาบริกรรมแล้วก็หักกิ่งไม้นั้นพอวัววิ่งเข้ามาใกล้เขาก็ขว้างกิ่งไม้ไปที่วัวตัวนั้น เจ้าวัวกับเด็กจึงอันตรธานหายไป เมื่อเขากลับไปถึงบ้านจึงไปดูที่คอกวัวที่เขากั้นไว้เป็นคอกเล็กๆพบว่าทั้งหุ่นวัวและหุ่นเด็ก เหมือนโดนของมีคมตัดขาดกลางหลังจากนั้น เขาไม่เคยคิดที่จะเลี้ยงวัวธนูอีกเลย แต่ของหลวงพ่อน้อยไม่เคยมีข่าวว่าทำร้ายเจ้าของมีแต่ทำร้ายภูตผีที่จะมาทำร้ายเจ้าของเท่านั้น หรือแม้แต่ขโมยขโจรก็เคยเจอดีกับวัวธนูของหลวงพ่อน้อยเช่นกันดังเช่นเรื่องของเสือผาด นายคำซึ่งเคยเป็นลูกน้องของเสือผาดขุนโจรชื่อดังแห่งนครปฐม ผู้ยิ่งยงในบรรดาเสือทั้งหลายในยุคนั้น ชาวบ้านต่างอกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกันในกิตติศัพท์ชื่อเสียงของเสือผาด นายคำเล่าให้ฟังว่าวันนั้นได้ออกไปปล้นกับเสือผาด ที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่บางเลน เรื่องที่ตัวเขาและเสือผาดจนบรรดาลูกน้องต้องตกใจในความอัศจรรย์กันแทบทุกคน นั่นคือขณะที่เข้าปล้นบ้านเศรษฐีหลังนั้น เมื่อผ่านเข้าไปในรั้วบ้านตอนกลางคืน ทุกคนเห็นลูกไฟสีแดงๆคู่หนึ่งอยู่ด้านหน้า ลูกไฟมันเคลื่อนอย่างรวดเร็วเข้ามาหาพวกเขา ครั้นพอเข้ามาใกล้จึงเห็นถนัดตาว่าเป็นดวงตาสีแดงเหมือนลูกไฟลุกของวัวสีดำตัวใหญ่มาก ด้วยความตกใจ เสือผาดและลูกน้องได้ใช้ปืนยิงไปที่วัวดำท่าทางดุร้ายที่กำลังพุ่งเข้ามา ยิงกันสนั่นหวั่นไหวหลายต่อหลายนัดแต่ก็หยุดวัวสีดำตัวนั้นไม่ได้เมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นทุกคนถึงกับหันหลังวิ่งหนีออกมาทันที จึงรอดพ้นจากการโดนวัวขวิดมาได้ ทราบภายหลังว่าบ้านหลังนี้มีวัวธนูของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง ในคำกล่าวว่า เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นกับตาครั้งนั้นเพียงครั้งเดียว ซึ่งยังความประหลาดใจและเป็นที่ขยาดแก่ทุกคนมาจนบัดนี้